โอเค
แม่หนูอยากฉี่
เพลงอะไรคะ เต้นเลยค่ะ เต้นเลยค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
หนูเริ่มใหม่ใหม่
เออ ค่ะ หนูจบแล้วใครจะมาต่อ
หนูแย้ม
อ่า ไปเลย อึ๊บ
ใครใคร ใครไม่ตกคนนั้นชนะ
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ อ่า ต่อไป อึ๊บ
เรามาเล่นทอดแอบค่ะ
อ่า เต้นเต้นค่ะ หนูแย้มหนูแย้มก็กระโดดมารอเลยสิ กระโดดมารอหนู มารอเลย รอหนูยิ้มเลย อ่ะยิ้มก็เต้นเลยค่ะ <laughs> ระวังระวังระวัง <laughs> ตอนนี้เปลี่ยน
เขาอยากอยู่นี้
ค่ะ เปลี่ยนกติกาเอาพุงมาชนกันนะคะ อู้ ระวังระวังระวัง นั่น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  นี่หนูยิ้มหนูแย้มคะ เราจะไม่ชนกันแรงๆค่ะ ถ้าชนแรงๆเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะเจ็บตัวนะคะ หรือว่าจะไม่เล่นเกมนี้แล้ว
ไม่เล่น
เล่นไหมคะ
ไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวชนกันเนาะ อัน อันนี้เป็นเกม ดี ไอ วาย นะคะ มีท่อแล้วใส่ตรงไปในนี้ แล้วก็ให้หนูยิ้มหนูแย้มเขากระโดดกระโดดโดยที่ห้ามให้สีเขียวหล่นออกมานะคะ โอเคไหมคะ
โอเค เรายังทำท้าไม่ถูก
ต้องทำเท้าให้ถูกด้วยนะคะ อ่า ชั่งกิโลค่ะ โอเค ต่อไป ให้หนูแย้มบ้าง
เป็นปันให้หนิม
ค่ะ
ให้หนูแย้มแล้ว
อ่า ระวังนะ
และหนิมก็นั่งรอคอย และหนิมก็นั่งรอคอย
น่าหนู หนูแย้มตกไปหนึ่งที อึ๊บ ระวังอย่าให้หล่นนะ โอเค หนูแย้มมา
แม่มีคนนั่งรอคอย
อ่าเริ่มใหม
ยังทำแรง
่ <laughs> หนูแย้มอย่าทำแรงสิ เอานะ เบาๆเบาๆ เบาๆนะ เดี๋ยวต้องยกขึ้นสูงๆนิดนึงหรือเปล่าคะลูกต้องจำเบาๆค่ะ ใช่ <laughs> ทุลักทุเลมากๆเลย ตึ้งกดลงไปด้วย โอเค อ่าตอนนี้จะแข่งกันทำเร็วบ้างนะคะอุ๊บอุ๊บอุ๊บ เย้เก่งมากๆเอาเร็วกว่านี้นะ
สามคน
ใช่ค่ะเอาเร็วกว่านี้นะอึ๊บหนูยิ้มมาสิหนูยิ้มมา
เลย เดี๋ยวได้ก่อน
อ่าตอนนี้ เปลี่ยนกันบ้างหนูยิ้มเริ่มก่อนบ้างอ่าหนูย้ำตามหลัง หนูย้ำตามหลังดูสิหนูย้ำจะตามหนูยิ้มทันไหม <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หนึ่งก็แตกกระจักกระจัก
เอาไหมค่ะเอาไหมทำดีๆค่ะลูกไม่ผลักกันนะ
มันยังไม่เริ่มต้นกันเลยยังไม่เริ่มต้นกันเลย
ไม่ผลักกันนะ เอาสิเอาสิ <laughs> ทำไมเสียงเราจังเลยอ่ะ <laughs> เอาไหม
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ